น่ารักมากเลยอ่ะ
แต่เขาคือปีศาจหรือเปล่า ตอนนี้เราจะต้องทำยังไงเกมนี้เฮ้ยทุกคนเห็นตัว capybara ทุกคน เราไม่เคยเจอแบบ
Oh my god.
น่ารัก จะโดนจับ คาปิบาร่า
มีเรือนจำด้วย เอ้ยแต่ มันก็อยู่เลย อุ้ย อุ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
เดี๋ยวรอฉันก่อน capybara
Baby red red มามามา มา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 
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ อ่า
เดี๋ยว
น่ารักมากอ่ะสวัสดีค่ะ ก่อนเธออยู่ที่ไหนตอนนี้ เอาง่ายก่อนนะ
อาหารง่าย
แต่เธอสูงมาก
สวัสดีค่ะทุกคนดีก็ช่อง kongkuan Aurora เช่นเดิมว้าว
วันนี้เราอยู่ใน obby capybara
ใช่น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
แต่เขาคือปีศาจหรือเปล่า ตอนนี้เราจะต้องทำยังไงเกมนี้เฮ้ยทุกคนเห็นตัวคาปิบา
เอาจะโดนจับสูตรโกง
เราจะ
เอาใช้สูตรโกงก็ไม่ได้อีก มันกลับมาที่เดิมโม
เราจะต้องไปอะไร ข้ามเหรอ
บิน ปีนมาก่อน มาปีนทางนี้
ปีน ปีนอึบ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 อ่ะ
ปีน
แล้วไปไหนต่อ
กระโดด โอ้ย ฉันรำคาญไอ้ป้ายนี้มาก
ว้าย ตก
ฉันไม่ตก ฉันเล่นมาหลายครั้งแล้ว
เหรอ
เออ ฉันก็เลยชิน
ทำไมเธอเล่นได้
เธอไปปีนตรงนั้นไหม
ปีนไหมกำลังปีนอยู่ เออเลอร์อึบอึบอึบปีนขึ้นไป
แล้วเธอก็วิ่งไปแล้วก็กระโดด เว้ย
ตกอีกแล้ว
ฉันไปดีกว่า
เออเธอเธอนำหน้าไปเลยเดี๋ยวฉันตามไป ตอนนี้ฉันกำลังหัดวิ่งอยู่ มันเป็น
ยังดัก
มันเป็นคอมเนาะ มันก็จะยากนิดนึง
ยังคงต่อย ต่อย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 
ต้อย ตำต้อยเหรอ
ฉันไปถึงด่านที่สองแล้วนะ
เออ ไปก่อนเลย กำลังหัดอยู่ อย่าให้คล่องนะ เดี๋ยวจะเร็วเหมือนกันนะ แล้วเธอไปทางไหนต่อ เขามีเครื่องหมายตกใจ ยังคงต่อยคืออะไรอ่ะ เธอเข้าไปตรงไหน
ฉันถึงด่านที่สองแล้วจ้ะ
เอ้ย เปิดประตู
ทุบไปเรื่อยๆ
อ่ะ
เดี๋ยวฉันกลับไปหาเธอ
อุ้ย เขาเป็นอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ ถ้าเราเข้าไปตรงสีเขียวคืออะไร
ไหน
เนี่ย ที่เขาหมุนหมุนอ่ะ มันคือ
ไม่มันคือ Robux มันต้องซื้อ
อ๋อ
ฉันมีศูนย์
จริงเหรอ
เพราะฉันซื้อไปหมดแล้ว
เฮ้ย ฉันเจอเธอแล้ว ไปกันเถอะ
ปีน ฉันถึงด่านสามแล้วนะความจริงอ่ะ
เธอกลับมารอฉันเหรอ
ใช่ วิ่งมาเร็ว เอ้ยวิ่ง
กำลังดูทางอยู่ไง กลัวไปผิด
ตามมา แล้วก็กระโดดนะ กดปุ่มตรงนี้
อ่ะ
เอ
ว้า
อ กระโดดเลย
เดี๋ยวเตรียมใจก่อนนะ อ่ะอ่ะ อ่ะ ไฟลวก
เล่นเองเลย
เธอไปก่อนเลยเธอไปก่อนเลยฉันไม่รีบ โอ้ย เราต้องไปให้ได้นะทุกคน เราไม่เค ยเป็นแบบ
Oh my god.
น่ารัก จะโดนจับ
ไม่เป็นไร
เกิดกับ
เริ่มใหม่เลยเซ็งเลย อะไรเนี่ย
มันกำลังวิ่งไล่ฉันอยู่ตอนนี้ฉันไปถึงด่าน capybara
เหรอ
ไวมาก
เธอไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ capybara ไวเกิน
เออเออ ไม่ใช่หรอ
สองสิบหนึ่งร้อยยี่สิบ ติด โอ้โหเกมนี้โคตรกาก ติดแบบ infinity ชิลมาก กระโดด โคตร ฆ่าพวกมันทั้งหมด
Oh my god.
แกแบบกระโดดได้แต่ฉันกระโดดไม่ได้เพราะว่ามันสูง แกแกได้ไปถึงไหนแล้วเหรอฉัน เอา เอาลูกลืมกดอ๋อฉันกดแล้ว Baba Booey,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  Baba Booey. This Taraka, Taraka. I can see. And this one is gonna get away again. <laughs> And what thoughts to the dark and the mist is high. When I see you to the north, can I see you to the hey? Boom yeah, boom yeah, burrito, burrito. Uh, I skip up, I skip away. Mm-hmm. One, two, three, four, five, six, seven, eight, two, three, four, five, six, seven, eight, three, four, five, six, seven, eight, three, four, Six seven eight six seven eight seven eight eight seven eight seven eight eight
สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะให้เป็นกำลังใจของพวกเราด้วยนะคะงั้นขอร้องเพลงให้ฟังก่อนมาสามสองหนึ่งซิงกี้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 